สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พวกเราจะมาทำการศึกษาเกี่ยวกับกายวิภาคภายในของกบนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ระบบอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยก่อนทำการทดลองนะครับ พวกเราจะนำกบไปน็อกน้ำแข็ง เพื่อให้กบสลบก่อน จากนั้นนำกบมาศึกษาระบบอวัยวะภายนอก ระยางคู่หน้าระยางคู่หลัง ผิวหนังด้านหน้าและด้านหลัง มาถึงขั้นตอนในการผ่าแล้วนะครับ ขั้นแรกเราจะใช้ที่คีบหนังกบขึ้นมา จากนั้นจะค่อยๆแยกผิวหนังออก แล้วก็จะเห็นกล้ามเนื้อด้านในที่เป็นสีแดงอมชมพู ผ่ากล้ามเนื้อตามแนวด้านข้างของลำตัว เพื่อเปิดช่องอกและช่องท้องของกบ เราจะไม่ผ่าตรงกลางนะครับ เพื่อป้องกันการตัดโดนเส้นเลือดใหญ่ของกบ ตรงนี้นะครับคือเพอริคาร์เดียม หรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจ ส่วนตรงนี้นะครับ คือหัวใจของกบ ซึ่งมี 3 ห้องต่างจากมนุษย์ที่มี 4 ห้อง ส่วนตรงส่วนนี้นะครับก็คือตับของกบนั่นเองนะครับ ซึ่งมี 3 พู และส่วนนี้ก็คือถุงน้ำดีของกบนั่นเองครับ ส่วนที่เป็นขดสีขาวๆครีมๆตรงนี้นะครับ ก็คือลำไส้เล็กนั่นเองนะครับ ส่วนก้อนสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะครับ ก็คือลำไส้ใหญ่ครับ ส่วนที่คีบขึ้นมานี้นะครับ ก็คือกระเพาะอาหารของกบนั่นเองครับ ตรงนี้ก็คือปอดของกบนั่นเองนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการหายใจ และช่วยให้กบสามารถพองตัวได้ใหญ่ครับ
Fat body ทีนี้ ขอไฟฝั่งนี้
ในส่วนนี้นะครับก็คืออวัยวะสืบพันธุ์ของกบนั่นเองนะครับ นั่นก็คือท่อนำไข่และรังไข่ครับทำให้เราทราบว่ากบตัวนี้เป็นกบเพศเมียครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละ นี่แหละ อวัยวะสืบพันธุ์ อันนี้คือไตนะคะ ไต แล้วก็จะมีเส้นประสาท 789 ที่ครูบอกไปเนี่ยอยู่ตรงนี้
1 2 3 เอออย่าดูดดิ